คุณผู้ฟังครับ ล่าสุดความตึงเครียดกำลังปะทุขึ้นมาที่ฐานทัพเรือเรียมของเขมรทำไมฐานทัพเล็กๆของประเทศเล็กๆ อย่างเขมรถึงกลายเป็นสมรภูมิทางภูมิศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ทั้งเรื่องที่อเมริกาจะส่งเรืออะไรมาในเดือนสิงหาคม และท้ายที่สุดเขมรจะเละขนาดไหน เรื่องมันเริ่มที่อเมริกาจะนำเรือรบมาจอดที่ท่าเรือเรียมในเดือนสิงหาคมนี้ มันส่งผลกับความสัมพันธ์ของสามชาติมหาอำนาจในภูมิภาคแน่ๆแหละ มันไม่ได้แค่การมาเยือนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการมาเยือนระดับซูเปอร์ วี ไอ พี เลย เพราะจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐมาเยือนด้วยตัวเอง นี่มันถือเป็นระดับความสำคัญทางการทูตสูงสุดเลยแหละครับ
โอ้โห นี่มันถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยสินะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เรือรบของอเมริกาจะมาเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียม ที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรือรบของสหรัฐลำแรกในรอบ แปด ปี อย่าง ยู เอส เอส Savannah มาเทียบท่าที่ท่าเรือสีหนุวิล ซึ่งห่างจากฐานทัพเรือเรียมถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร นั่นเป็นการมาแบบนุ่มนวลมาแบบกระชับมิตร เพื่อละลายพฤติกรรม แต่ครั้งนี้มันคือการมาแบบประจันหน้า เพราะเขาจะมาเยือนถึงใจกลางฐานทัพที่จีนลงทุนสร้างให้เลย
อือหือ แล้วความสัมพันธ์กับเขมรจะเป็นยังไงคะ อเมริกามาเหยียบจมูกจีนขนาดนี้
การมาของอเมริกาครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการมาเพื่อประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ของจีนคนเดียว เป็นการท้าทายข้อกล่าวหาเรื่องการเข้าถึงแต่เพียงผู้เดียวของจีนแบบไม่เกรงใจเลยล่ะครับ ส่วนในแง่ของความสัมพันธ์กับเขมร การมาเยือนครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกันมานานหลายปี โดยเฉพาะหลังจากที่อเมริกาเคยระงับความช่วยเหลือทางการทหารและการฝึกซ้อมร่วมกันไป นักวิเคราะห์มองว่านี่เป็นมาตรการสร้างความเชื่อมั่นที่สำคัญที่จะช่วยเยียวยาบาดแผลจากอดีต การมาในระดับสูงแบบนี้ก็เหมือนอเมริกากับเขมรจะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้ง
แล้วกับฝั่งจีนล่ะคะ
ในส่วนของจีนเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการมาเยือนของอเมริกา ที่ฐานทัพที่เป็นสัญลักษณ์ของการขยายอำนาจทางการทหารของจีนเนี่ยมันคือการเข้ามาร่วมในสิ่งที่เขมรอ้างว่าเป็นนโยบายเปิดประตู ซึ่งเป็นการบอกว่าสหรัฐก็เคารพอำนาจอธิปไตยของเขมร และพยายามเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งด้วยการแสดงให้เห็นว่าฐานทัพเรียมไม่ใช่เขตหวงห้ามของจีนแต่เพียงผู้เดียว อันนี้แหละครับที่น่าจับตา
อือหือ แล้วถ้าย้อนกลับไปทำไมจีนต้องลงทุนสร้างฐานทัพเรือเรียมด้วยล่ะคะ เพราะจีนเขาได้นำแค่เรือคอร์เวกเข้ามาจอด
โอ้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าจีนเขาฉลาดแกมโกงจริง ๆ ที่ผ่านมาเรือคอร์เวต Type ห้าหกสอง ลำเนี่ยมาจอดอย่างต่อเนื่องที่ฐานทัพเรือเรียม แล้วก็จอดอยู่เป็นเดือนๆ เรือคอร์เวตเนี่ยมันเป็นเรือรบขนาดเล็กและรวดเร็ว เหมาะสำหรับการป้องกันชายฝั่งและการลาดตระเวน การที่จีนเลือกส่งเรือประเภทนี้แทนที่จะเป็นเรือรบที่ใหญ่กว่าและทรงพลังกว่า อย่างเรือพิฆาตหรือเรือลาดตระเวน เพราะมันเป็นการเล่นเกมแบบปากว่าตาขยิบ จีนและเขมรสามารถอ้างได้ว่าเรือเหล่านี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจการขยายอำนาจทางการทหารที่ก้าวร้าว เขมรพูดอย่างเปิดเผยเลยว่าเรือพวกนี้มีไว้เพื่อการฝึกอบรมและซ้อมรบ และจีนเองก็ได้บริจาคเรือรบเหล่านี้ให้กับกองทัพเรือเขมร ซึ่งช่วยเสริมเลยว่าความร่วมมือนี้เป็นไปเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของเขมร การประจำการเรือคอร์เวตมันจึงช่วยจีนทางเชิงยุทธศาสตร์ ในการสร้างจุดส่งกำลังบำรุงในภูมิภาค ในขณะที่ยังคงให้ความเคารพต่ออำนาจอธิปไตยของเขมร และไม่ได้ทำอะไรที่อาจจะดูยั่วยุมากเกินไป
อ๋อค่ะ แล้วอย่างนี้ที่เขมรให้อเมริกาที่ไม่ได้ออกเงินสร้างฐานทัพเรือสักบาทขนเรือรบที่ใหญ่กว่า ทั้งเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์ก หรือเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาจอดเนี่ย พี่จีนนี่ลุกเป็นไฟแน่ๆค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้าอเมริกามาเอาเรือใหญ่ ๆ มาจอดเนี่ยมีเรื่องแน่นอน แต่การที่อเมริกาจะส่งเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กหรือเรือบรรทุกเครื่องบินมาจอดที่ท่าเรือเรียมเนี่ยถ้าเรือมันไม่เอื้ออำนวยรองนายกเขมรเคยเตือนอเมริกาด้วยตัวเองเลยว่าให้เอาแต่เรือเล็กๆ มาที่ฐานทัพถึงจะมีการขุดลอกให้ลึกขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ความลึกของน้ำก็ยังคงอยู่ที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมตรเท่านั้นเอง มันเลยไม่พอที่จะรองรับเรือรบใหญ่ๆแม่เป็นท่าเรือที่ขยายขึ้นเพื่อตั้งใจใช้งานในอนาคต แต่ข้อจำกัดเรื่องความลึกของน้ำก็ป้องกันการเผชิญหน้าของเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดของทั้งจีนและอเมริกา นี่มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่เขมรเอาไว้ใช้ในการลดความเสี่ยง จากการเผชิญหน้าทางตรง ระหว่างเรือรบหลักจีนกับอเมริกาเลย
แล้วที่จีนจะไม่พอใจจนทำให้เขมรเละเนี่ยมันยังไงคะ
ก็การที่หักหน้าจีนไปหาอเมริกาแบบชัดเจนขนาดนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะเละนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่การเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง เพราะจีนเนี่ยมีกำลังกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็จริง แต่ท่าทีของจีนต่อการแสดงกำลังของสหรัฐเนี่ยมักจะเป็นไปในเชิงคำพูดและเชิงสัญลักษณ์มากกว่า อย่างการออกมาประณามอย่างรุนแรงว่าอเมริกาละเมิดอธิปไตย และความมั่นคงของจีนอย่างร้ายแรง และประกาศว่าจะเฝ้าระวังตลอดเวลา คือจีนเนี่ยเขามุ่งเป้าไปที่การยับยั้งและท้าทายการเล่าเรื่องของอเมริกาครับ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะ จีนก็อาจตอบโต้ด้วยการเคลื่อนไหว เช่น การซ้อมรบทางทหารร่วมกับเขมรในขนาดที่ใหญ่ขึ้นใกล้กับฐานทัพเรียม หรืออาจจะส่งเรือไปแสดงแสนยานุภาพที่ทะเลจีนใต้ให้ดูดุดันขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่เละแบบสงคราม แต่เป็นเละแบบการประลองทางจิตวิทยาและการทูตมากกว่า เรือรบแต่ละประเภทเนี่ยมันคือจานสื่อสารทางการทูตที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่ใช้สัญลักษณ์แทนครับ ลองคิดดูนะ ถ้าเป็นเรือคอร์เวตอย่างที่จีนจอดอยู่ มันก็เหมือนมาแบบเจียมเนื้อเจียมตัวไม่ได้โอ้อวดอะไร เน้นเรื่องการฝึกอบรม การลาดตระเวนชายฝั่ง และการปฏิบัติการด้านความมั่นคงทางทะเลในระดับต่ำแต่ถ้าเป็นเรือฟริเกตหรือเรือพิฆาตที่คือเรือรบที่ทำภารกิจในทะเลลึกๆ การส่งเรือประเภทนี้มาคือการบอกว่าเอาจริงนะ พร้อมที่จะแสดงอำนาจและมีส่วนร่วมในประเด็นด้านความมั่นคงที่ซับซ้อน และสุดท้ายอันนี้สำคัญนะ ถ้าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเขมรเนี่ยมีไม่ได้ มันคือสัญลักษณ์สูงสุดของการเป็นมหาอำนาจโลก การเอาเรือบรรทุกเครื่องบินมาจอดที่ท่าเรือเรียมเนี่ยจะเป็นการท้าทายจีนอย่างมาก
อ๋อ ฐานทัพเรือเรียมนี่ก็เป็นตัววัดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเผยให้เห็นถึงเจตจำนงทางยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศได้เลย อย่างที่ญี่ปุ่นส่งเรือกวาดทุ่นระเบิด เจ เอส บุงโกะและ เจ เอส เอตาจิมะมาเยี่ยมเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าหกแปด มันก็เป็นการแสดงท่าทีแบบนุ่มนวลที่เน้นการรักษาระเบียบที่อิงตามกฎหมาย และเสรีภาพในการเดินเรือ โดยไม่ต้องใช้เรือรบที่อาจถูกมองว่าก้าวร้าว
เขมรนี่เปิดรับเรือรบจากหลายชาติเลยนะคะ ทั้งญี่ปุ่นซึ่งนำเรือกวาดทุ่นระเบิดเข้ามาเป็นชาติแรก และกำลังจะเปิดรับสหรัฐอีก ไม่ไว้หน้าจีนเลย
อันเนี้ยแหละครับที่น่าสนใจ นักวิเคราะห์มองว่าการที่เขมรภายใต้การนำของฮุนมาเนตเนี่ยเปิดรับการมาเยือนของเรือรบจากหลากหลายชาติ ทั้งจากญี่ปุ่น เวียดนาม รัสเซีย และสหรัฐนั้น ไม่ใช่การหันหลังให้กับจีนโดยสิ้นเชิง แต่นี่มันเป็นการยืนยันอำนาจอธิปไตยของเขมร เพราะเขมรพึ่งพาจีนอย่างมากในด้านการลงทุนและเศรษฐกิจ อย่างการค้าขายระหว่างจีนกับเขมรเนี่ยอยู่ที่ราว สามแสนหกหมื่น ล้านบาทในปี สองห้าหกหก ในขณะที่ไทยมีมูลค่าการค้ากับจีนที่มากกว่า สี่ ล้านล้านบาท และเขมรได้เงินบริจาคทางทหารจากจีนมาแล้ว ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามพันหกร้อย ล้านบาทเลย
ค่ะ
แล้วเขมรเองก็ไม่สามารถละเลยความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกได้ โดยเฉพาะในฐานะตลาดส่งออกหลักสำหรับอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งตลาดอเมริกันก็มีมูลค่าการค้ากับเขมรกว่า สี่แสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อปี นโยบายการเปิดกว้างสำหรับทุกชาติก็เป็นการบอกสหรัฐว่าไม่ได้ให้จีนเข้าถึงฐานทัพเรือเรียมแต่เพียงผู้เดียว คือเขมรต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการยกระดับกองทัพเรือของตนเอง และเขมรก็ยังคงเป็นกลางตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
โหทำแบบนี้แล้วมันจะช่วยสร้างสมดุลหรือทำให้ยิ่งตึงเครียดกันแน่คะเนี่ย
นักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าไอ้สิ่งที่เขมรทำเนี่ยมันไม่ได้สร้างสมดุลที่มั่นคงหรอกครับ แต่เนี่ยมันเป็นการสร้างความตึงเครียดที่สมดุลต่างหาก เป็นการเปิดพื้นที่ทางยุทธศาสตร์สำหรับการแข่งขันของมหาอำนาจ ประเทศในกลุ่มอาเซียนหลายชาติก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับการขยายกำลังทหารที่เพิ่มขึ้น และเกรงว่าจะต้องถูกดึงเข้าสู่การแข่งขันระหว่างสหรัฐจีน เขมรกลับไปเพิ่มความเสี่ยงที่อาจผิดพลาดจนบานปลายได้ในอนาคต
แหมต้องจับตาเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมันคือเวทีที่มหาอำนาจสองขั้วกำลังใช้เล่นเกมกันอยู่ จีนเข้ามาด้วยเงินลงทุนมหาศาล และส่งเรือมาประจำการแบบนิ่มๆ ส่วนอเมริกาเองก็เข้ามาในระดับสูงสุดเพื่อแสดงให้เห็นว่าอเมริกาก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ และท่ามกลางเกมนี้ก็คือเขมรที่พยายามเล่นไพ่ของตัวเองด้วยการเปิดรับทุกคน มันถึงได้เสี่ยงนะครับ อาจจะปะทะกันจนเกมนี้เป็นหายนะ กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ